ออกมาถ่ายให้ดู ดูนะกำลังเดิน น้ำสูงเกือบเท่าเข่า ดูสิ ปากซอยซอย 4สนุกอะ แต่น้ำไม่น่าสกปรกเลย พาเดินออกไปเดินเล่นดีกว่า <laughs> โอ้ย เดินลำบาก พายเรือกันด้วย อย่างสนุก เด็กซิลินเฮาส์ สนุกจริงๆ แต่ละบ้านก็ มีอะไรมาป้องกันนะคะ เมื่อกี้พี่เพื่อนโทรมาบอกว่า TOT เอา ถุงอะไรนะ ถุงยังชีพมาให้ นี่ก็เดินออกมาเอา ไม่เจอถุงรถที่เขา มาแจกถุงยังชีพเลย ก็เลยเดินเล่นถ่ายรูปซะเลย ทุกคนก็เดินกันหมด ข้างหน้าก็ หน้าหมู่บ้านก็ท่วม ท่วมทุกซอยแหละ ไม่คิดเลย Bangkok Thailand เขาบอกว่าคืนนี้จะสูงขึ้นอีก โห ยังค่ะ เจอแล้ว ถุงประสบถุงยังชีพ กำลังเดินจ้วงเข้าไปเอา 46/343 ค่ะ
รับยังนะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นชื่อ นี่ลูก จึ๊กจึ๊กจึ๊กไปอ่ะเดี๋ยวลูกเอามือนี่
ไม่เอามาคิด
นี่
เอาผิดช่อง
342อ่ะ
ชื่ออยู่ตรงเนี้ยค่ะชื่อยายมาอยู่ช่องนี้
อ๋อสลับกัน มันถูกแล้วมันต้อง343แหละถ้า342ก็ขีดออก
ไหน
เอาตามบ้านเลขที่
ตามบ้านเลขที่
ชื่อนี่มันสลับแต่กูอยู่คนละหลัง342ก็ขีดออก
เขารับไปยังอ่ะ
ยังทั้งสองอันนะ
ไป
ทั้ง342
บ้านนี้หลังนี้
สนุกอะ <laughs> ของแจก มีผ้าอนามัย มาม่าปลากระป๋อง ทานทิชชู่ เจ๋งอะมีไฟฉายด้วย นะคะ พี่เพื่อนกลับมาพอดีจากไอที <laughs> ความแตก สนุกสนานอ่ะ
พลอยมีไอ้นี่ป่ะรสซี่โฟ
มี
เพราะที่นั่นมันไม่มี เขาให้ถุงหนึ่งสองคนเหรอ
บ้านละถุง อู้ซื้อมาเองด้วยได้ของแจกด้วยอ่ะ เออ น้ำท่วม
ซื้อเป็นขวดนี้ไปเลยไปตุนไว้
เอาเป๊ปซี่กับ น้ำแดงปะ
มีโค้ก โค้กกับน้ำส้มน้ำแดงไม่เอาอ่ะเอาโค้กสองอันค่ะ มีน้ำแข็งไหมคะ
ครบสอง
มีด้วย
เอาถุงหนึ่งค่ะ
สองขวดแล้ว
ค่ะ
น้ำแข็งมีเหรอ
อ่ะเอาอันนี้
โฟมมันกินวันละขวดเลยอ่ะ
เนี่ยมันไม่หนัก
เหรอ
ไม่มีกระติกอะ
ใส่ตู้เย็นไงหนูข้างฟิต
เอา
ตู้เย็นปักออก
ทำไมเอาออกอ่ะ
กวนมันโดนไฟช็อตอะหนูสับไฟข้างล่างหมดแล้วค่ะ
จะไปสับมันทำไมน้ำมันยังไม่เข้าบ้านมันต้องท่วมปลั๊ก
มันเข้าไปในตรงไอโซนห้องน้ำแล้วอ่ะ
ก็หนูไม่ได้อุดห้องน้ำไง หนูต้องอุดรูห้องน้ำ
อุดแล้ว
อุดแล้วแล้วมันซึมออกมา
น้ำจะหายท่วมแล้วรีบแจก เดี๋ยว ขอให้แทนคุณด้วยนะตะกี้เนี่ย เดี๋ยวไม่รู้มันจะมาให้กี่ชุด เดี๋ยวมันมาอีกก็ แจกอีก
อ้าวพี่หมูแจกไปนี่ก็แจกเฮียก็แจกโค้กกลับอีกนะ
แจกไปเราต้องทอนตังค์
เนี่ยรีบแจกเลยมันจะหายนะทำไมมันเตี้ยอย่างเงี้ย
เออเฮ้ย
น้ำมันลดเนี่ย
มันลดไปหน่อยนึง
ลดโอ้ยลดเยอะแล้วนะ
เยอะ
ลดเยอะแล้ว
เยอะ
ตอนนี้มันแค่เราตกตรงนี้เองนะ
เฮ้ยอีกสัก3 วันเว้ย
โอ้ยหนัก
ระวังตกน้ำโทรศัพท์อ่ะเขาไม่ช่วยซื้อนะเว้ย
มาถ่ายให้แม่ดู แม่อยากดู เนี่ยฉาบตู้น้ำด้วย ข้างในมีคนเล่นเรือด้วย
ให้มันเอาเราไปส่ง
แต่ข้างในลึกกว่านะ
โทรบอกพี่โจด้วยว่าเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวถึงบ้านค่อยบอกหนักจะตายแล้วเนี่ย กว่าจะถึง เออ
ไหวไหมเอามา
มาแล้ว มีไฟฉายมาให้ด้วยแหละถ่านก็มี
จริงเหรอ เขาพลอยมาเลยมาบอกเขาว่าไง
หนูเดินมาเรื่อยๆเดินออกมายันหน้าปากซอยอ่ะ
เราก็เจอเหรอ
เขาก็ถามหนูได้หรือยัง บอกว่ายัง
มีแป้งมีสบู่มียาสระผม หนักอ่ะ
เออ กลัวโทรศัพท์หล่นที่สุด นี่มอไซค์ยังแล่นได้อยู่
หนักอ่ะ
เรือมาแล้ว
ร้อน
ก็ ออกไปยังไงอะ
ก็เดินไปแล้วก็นั่งมอไซค์ไปมอไซค์ชาร์จอ่ะเหลือคันละ60อ่ะรอบละ60อ่ะ
ชาร์จเหรอ ไม่ไอทีมันแพงอยู่แล้ว ไอทีมันไกล มันราคานี้อยู่แล้ว
นั่นแหละเอาไปเท่ากับว่ามี1,200ใช่ป่ะ1,200บวกกับพลอย200อ่ะ
อืม
ตอนนี้เหลือที่ตัว200หมดไป1,100
เฮ้ยซื้ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอาบิลให้ดูที่บ้าน
จะบรา
ดูดิ แล้วเราในที่สุดเราก็ต้องมาดูแลตัวเอง ถ้าเขาดูแลเขาต้องบอกว่า เดี๋ยวโอนเงินให้ เดี๋ยวเขาโทรบอกพี่โจให้เขาเก็บโทร
ร้อน อืม มันอยู่ได้ถึงเดือนบ้านที่ซื้อมา
ถึง
เหม็นนะ <laughs> ในซอยยังเหม็นเลย แค่นี้นะคะทุกคน โอ๊ยอะไรตำขา ถึงบ้านแล้ว